ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมภูในช่อง pugreen channel นะครับ วันนี้นะครับ เราก็มากันแปลกที่แปลกตาหน่อยนะครับ ก็นั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า One Piece Pirate Warrior โฟร์ ที่ไม่ใช่เกม Roblox เหมือนก่อน เพราะว่าผมเนี่ย ก็อยากจะเล่นเกมอะไรใหม่ๆบ้าง โห ในที่สุดก็ได้เล่นเกมใหม่สักที คือที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่าอย่างผมอยากเล่นนั่นเองนะครับนะทุกคนนะ ก็เป็นเกมที่จริงๆอ่ะ ออกมาเป็นปีแล้วนะทุกคนนะ เกมนี้ออกมาเป็นปีแล้ว แต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะมันก็แพงอยู่นะอืมจนกระทั่งปีนี้นะครับ ก็จะใกล้สิ้นสุดลงแล้ว มันก็เลยจัดกิจกรรมลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ช่วงปีใหม่ใกล้สิ้นปีนะครับนะ ผมก็เลยได้ซื้อมาในราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะ นี่ One Piece ไคซูโรโฟ One Piece Pirate Warriors โฟ ลูฟี่อืมสุดยอดไปเลย ใช้ได้แล้วอ๋อนี่ก็ทำรับยอมรับไป นี่นามิ โอ้โห ว่าไงนามิ อืม เกมนี้นะครับบอกไว้ก่อนผมเคยเล่นภาคสามมาแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้อัดไว้นะครับนะ เพราะว่าภาคสามเนี่ย ช่างเถอะไม่ถามว่าแม่ผมไม่ทำไมผมไม่อัดภาคสามก็ช่างมันแล้วกัน หูนามิสุดยอดไปเลย หมดในเรื่อง นี่ครับ พื้นฐานกับโจมตี ออกท่าก็กด X อืม ดูก่อน เออ ใช้จอ Xbox ถูกแล้ว ออกท่าการโจมตีแบบชาร์จกด Y โอ้ โอ้ ส่วนนี้ก็ค่าคอมโบนะครับนะทุกคนนะ ออกท่าการโจมตีในเรื่อง <laughs> ตบปากตัวเองแป๊บหนึ่งแม่งพูดลิ้นพัน ออกท่าการโจมตีต่อเนื่องหลากหลาย ผสมด้วยท่า X Y เช่น X Y Y หรือช่างเหอะทุกคนนะ ไปดูในเกมกันดีกว่า เออ เราเน้นสายมวยแล้ว ผมขอขยับไมค์ก่อน โอเค เกมนี้ผมว่าจะทำเป็น part นะทุกคนนะ หวังว่าจะเล่นจบ เพราะขนาด One Piece Pirate Warriors สามยังเล่นจบเลย เออ วันพีชภาคนี้ก็ต้องเล่นจบสิวะ นี่ เริ่มถึงส่วนในเรื่องละแชงนี่ครับ นี่เนื้อเรื่องวันพีชนะครับ เกมนี้คือจะอิงตามเนื้อเรื่องวันพีชหมดเลยนะครับ ทุกคนนั้นรันรันเนื้อเรื่องล่าสุด นี่ครับ ภาควาโนะเอาว่ะ นี่เริ่มจากภาควาโนะไหนเนี่ย
おい、カイドウをぶっ飛ばすのは俺だからな。
เฮ้ย คนที่อัดไคโนคือฉัน จะมาเกะกะ
邪魔すんなよ、ザオ。
ที่ผมอยาก
え、こら、
จะบ้า
この話聞いてねえのか、バカザル。
หัดฟังคนอื่นพูดเข้าไปสิเจ้าลิงโง่ คนที่อัดไคโดคือฉันคนนี้
カイドウを倒すのは俺だ。
ครั้งน่าจะทะเลาะกับคิดกันนะ นี่จริงด้วย ทะเลาะกับคิดจริงด้วย นี่ครับ อัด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 โอ้โห นี่อัดหมัดปืนช้าง
周りの敵を片付けるのが先だろう。
อัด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 นี่ ไปซะ แตกไปซะโง่
まともに進めねえ。
มัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมก่อน
カイドウをぶっ飛ばすのは
เฮ้ยคิด ฉันจะอัดของคนของแกด้วย
この俺だ。
คิด ฉันไม่ยอมให้แกแย่งเหยื่อฉันหรอก จุดเริ่มต้น เราอัดไปยี่สิบสามคนแล้ว นี่มัดปืนตีนยักษ์ หมัดปืนช้างลูกบอล นี่ตีนยักษ์ยางยืดนี่ สำเร็จ นี่หมัดปืน ช้าง ตีนยักษ์ยางยืดนี่ เอาว่ะ เอาทุกคนโคตรมันเลยเกมนี้แบบนี้แหละทุกคนที่ชอบ ได้อัดคนอย่างเงี้ยได้อัดคนอย่างนี้ไปซาเลสฮอกนี่ เคลื่อนทัพสู่เป้าหมายเราต้องไปตรงนั้นนะครับตรงนั้นตามเป้าหมายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวจอยกูหลุดจอยกูหลุดเฮ้ยจอยกูหลุดเอ้ย โอเค จอยกูหลุดเดี๋ยวก่อนเฮ้ยจอยกูหลุดโอเค เดี๋ยว ไปครับเราไปที่เป้าหมายไอ้คิดมันนำกูไปแล้วหน่อยเจ้าคิดแกคิดจะแย่งเหยื่อฉันอย่างนั้นเหรอ นะครับกด A สามารถกดกระโดดด้วย A และระหว่างที่โจมตีต่อเนื่อง โจมตีเสยขึ้นด้วย A X A โอเค ใส่คอมโบครับ นี่เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ โอ้โหอย่างเท่เลย เอาท่าเดี๋ยวลองคอมโบหาท่าใหม่ๆ โอ้ยอืม อย่างนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้สิเออ มันต้องอย่างนี้ อาคารสามารถทำลายได้ด้วย โอเคอย่างนี้ สามารถไปต่อได้ เฮ้ยคิดคิดแกคิดจะแย่งเหยื่อฉันอีกแล้วเหรอฮะฮะคิดจะแย่งเหยื่อฉันเหรอ แย่งเหยื่อฉันไม่ได้เว้ย กด บี พุ่งแรง นี่ เดี๋ยวเราต้องไปจับเราต้องไปทางนี้นะทุกคนนะ คิดมันทำลายให้ละ คิดฉันไม่ยอมให้แกไปคนเดียวหรอก ฉันจะจัดการศัตรูก่อนแก นี่นี่นี่บอสงั้นเหรอแกก็บอสกันเลยนะ สามารถเลือกเป้าได้ที่แข็งแกร่งได้ ล็อกเป้ากด R เลือกเป้าช่างมันทุกคนนะ
あとはこいつらを倒すだけか。
กด R ปุ่มไหนวะ โอ้นี่นี่นี่ตรงนี้
やるぜ麦わら。
โอเคมีเรดฮอค ห้าร้อย เค โอ นี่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 ลูกโป่งยักษ์ตีนยักษ์คนยักษ์เคยช่างมันตายแล้วพวกมึงอ่ะฮะ นี่นี่นี่ ขี้หน่อยยุคิด เฮ้ยเนื้ออะไรของตกของตก เก็บมาก่อน นี่เดี๋ยวนี่มันอะไร อะไรวะ ต่อยได้ไหม จัดการพวกลูกกระจอกพวกนี้ อืม โอ้พวกนี้มันไม่รวมกันเลยไม่รวมกันเลยเฮ้ย ให้มันรวมๆกันหน่อย รวมๆกันหน่อยไม่มันเลยไม่มันเลยอย่างเงี้ย ไม่มันเลยไม่มันเลย มันไม่รวมกัน ไม่มันไม่มัน เฮ้ยหมวกฟางอยู่ที่ไหน อย่าคิดว่าจะหนีฉันได้นะ หน่อยไปทำลายอาณาจักรฉันทำลายเกาะฉันที่จะปล่อยให้รอดได้ไง บิ๊กมัมอีกแล้วเหรอ
ビッグマムだと。
บิ๊กมัมงั้นเหรอ
カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。
หน่อยเย็นนั่นอยู่ระหว่างไคโด กับโจอะไรใช่อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้ฟอนต์เล็ก โอเคครับโอ้นี่เป็น skill นะทุกคนนะ หาตั้งค่าปล่อยที่ท่าอยู่พิเศษทำให้ปิดในหน้าจอตัวเลือก ช่างมันทุกคนเกียดดู
止められるもんなら止めてみろ。
โอ้โห นี่ครับสอน combo ทุกคนนะ อาร์บี
この島にいるのは分かってるんだ。
อยู่ไหนวะ แอล บี เนี่ย อาร์ บี กับ X นี่ แล้วนี่ อาร์ บี กับ Y นี่ไงทำไม่ตาย หมัดปืนยางไม่ใช่ปืนช้าง มันท่าอะไรวะ จำชื่อท่าไม่ได้ เฮ้ยรอก่อนเฮ้ยลองลองท่านี้มากันเยอะๆแล้วเอ้ยคิดแกแย่งเหยื่อฉัน โอ้แม่งคิดแม่งแย่งเหยื่อว่ะเจอท่านี้ เจอท่านี้เจอท่านี้ นี่พุ่งไป นี่ อาร์ บี กับ A นี่สแตมปิดสแตมปิดสแตมปิด ทำไรทำไรฮะทำไร ทำไรทำไร ทำไรเหรอทำไรฮะทำไรตาย ตายทั้งหมด นี่ตายทั้งมึง ตายทั้งมึงตายทั้งมึง เอาว่านี่ท่านี้ชอบท่านี้มาก นี่ท่านี้ไปดิ เอาไปเอาไปนี่ โอ้ คอมโบมันนะครับเกมนี้ หุยมาเยอะๆอย่างนี้ชอบสิครับชอบสิครับ เออเอาไปอีกเอาไปอีกโอ้โหนี่ท่าดอกไม้ไฟ ท่าดอกไม้ไฟเอาไปเยอะๆแล้วครับ หมัดปืนช้างไม่ใช่หมัดปืนช้างนี่พายุหมุน โอ้ยจำชื่อท่าไม่ได้สักที มามามา พวกลูกกระจอก กระจอกของไคโดพวกมึงตายตายไม่หมด ไม่ โอ้ย นี่นี่นี่ นี่ นี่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 เฮ้ยเฮ้ย พวกมึงจะออกมาจากไหนี่ไม่ได้เยอะๆนะ ไหนี่มึงเก็บคนไว้เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย ต้องทำอะไรไหเหรอ ไม่ใช่ เนี่ยมึงสู้กับบิ๊กมัมแล้วเหรอเฮ้ยโหบิ๊กมัมแม่งทำลาย ไอ้ป้าอ้วนแกมานี่เลย คุณป้าครับ คุณป้า ถึงเวลาตายแล้วครับ
もう逃がさぬぞ、麦わら。
โหมีเกาะด้วยบิ๊กมัม
命取られる覚悟はできてんだろうな。
เอาไปกินเลยครับเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไปเต้นกดไม่ได้ลืม
邪魔するな。
来いよ、ビッグマム。
เอ้ยนี่ตีได้แล้ว
俺の力、思い知らせてやら。
นี่เอาเลย เอ้ย หนึ่งในท่าต่อพิเศษระเบิดพลังซึ่งเป็นการเปลี่ยนสถานะให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้น โอเคครับ เอ้ยเอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนกูไม่ไหวกูไม่ไหว เห็นไหม จัดการพวกลูกกระจอกก่อนทุกคน ไม่ไหวพวกนี้มันเยอะเกินไป เฮ้ย นี่นี่ เอาไปดีเอาไปดี ขอแหละนะไอ้บิ๊กมัม ขอแหละนี่ขอแหละ
最悪の世代。
นี่เอาไปกินเอาไปกินเอ้ยแย่แล้วมันติดมันติดสถานะ
生意気なガキどもが俺に立てつくんじゃねえ。
มันติดเกาะเอ้ยไม่ได้แล้วกูจะตายกูจะตายเฮ้ย
四皇がどうした。てめえらを倒す覚悟で俺は海に出たんだ。
รีบลุกสิลูฟี่นายต้องสู้นะ นี่ตีไป โอ้บิ๊กมัม พอมีที่อุดโอ้ยอุดเอ้ยเอ้ย พวกมึงก็มากันเรื่อยๆเลยไอ้พวกนี่ พวกนี้มาเรื่อยๆเลยฮะมาเรื่อยๆโอ้ยแย่แล้วปล่อยมาอีกแล้ว โล่มันจะหายนะเฮ้ยคิดดีมาก คิดทำดีมากเอ้ยมาอีกแล้วโล่มันเนี่ย มายัง มานั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้พักใบพัดกังหันน้ำ เฮ้ย เอาจริงเหรอบิ๊กมัม จะทำอะไร เฮ้ย เหนื่อยจริงๆมันจัดการยากมาก ไม่นะ ไม่ตัวเหรอเนี่ยหลีกไปลิ้นลิ้น ฉันจัดการเอง ไม่นะไคโดมาเองเลยละ โอ้โห บิ๊กมัมยังสู้ไม่ได้ไคโดมาแล้ว
ビッグマムが一撃で吹っ飛ばされた。
แม่ง ไม่นะ
おろろろろ。
โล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 ไอพวกเด็กตัวกระเปียกสองคนจะทำอะไรฉันได้งั้นเลย
小僧がたった二人で俺を倒そうだと。
แข็งแกร่งจริงๆนะไคโด งั้นมาลองวัดพลังกับฉันดูสิ
俺に
ได้เลย
近い。
Gear Four Snake Man เอาไปกินไอ้ไคโดจะ Snake Man กู Snake Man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  นี่แซมปีด ชื่อท่าอะไรไม่รู้จำได้ นี่จะ Snake Man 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 ท้าต่อย Black Mamba Black Mamba เอา ไปกินไคโดเอ้ยยาเราเกาะมันอยู่เกาะมันอยู่ จากการพูดลูกกระจอกเถอะ นี่ หน่อยหน่อยไคโดไคโด ไฮโลไฮโลไฮโล
カイドウは俺がぶっ飛ばす。
ผมจะผมอยากถอยไป
黙れバカザル。
เงียบไปเลยเจ้าลิงจ๋อแกอะไรที่ตัวทวง
お前こそ足手まといだ。へっこむな。
แกอะไรตัวทวงไอ้เจ้าผมอยาก
ガキども、
เกือบละอา
誰をぶっ飛ばすだ。
เด็กอย่างพวกแกทำอะไรฉันได้ ตายซะไอ้แก่ไอ้แก่
心は折れねえよ。
ใจกล้าดีดีกว่า งั้นมาลอง
晒して俺の戦力に加えてやる。
จิตใจกับพวกฉันดูไหมล่ะ ฉันจะเอาแกเป็นลูกน้อง อย่าฝันไปเลยฉันไม่ยอมเป็นลูกน้องแกหรอก
海賊王になる男だ。
เพราะฉันน่ะจะเป็นชายที่เป็นราชาโจรสลัด น้อยโอ้โหไอ้ไทยนักเคเหรอ ไม่ได้คิดแกตายเหรอ เอาไปดี โอ้ไม่นะ ฉันจัดการเอง ไม่ได้เรื่อง
話にならねえ。
โอ้โห
最悪の世代だ。
ยุคสมัยที่เลวร้ายสิ่งนั้นแล้ว
笑わせるんじゃねえ。
หน้าขาวเป็นบ้า
お前らがやってんのはただの海賊ごっ
สิ่งที่แกทำได้มันแค่เล่นเป็นโจรสลัดจอมปลอมเท่านั้นแหละ
いぞ
แต่ผมอยากไคโดแก
お前。
ฉันจัดการเอง น้อยเอื้อ อ่าเอื้อ
バカ。
เจ้าโง่ แกคิดจะร่วมมือกับเจ้านี่แล้ว
こんな野郎と組んだくらい
จะคิดจะ
俺の手びら取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだ。
กลิดหัวฉันได้งั้นหรือไง เด็กเวรอย่างพวกแกนี่นะ จะเป็นเจ้าโจรสลัด
図に乗るな麦わら。
จะอวดดีไปหน่อยเลยเจ้าหมวกฟาง
俺の下につく気がねえならもういい。
แก ไม่คิดจะเป็นลูกน้องของฉัน งั้นก็พอกันที
二人仲良く
ตายไปทั้งคู่นั่นแหละ
死ねえ。
ย้อนกลับมา ในอดีต
かつてこの世の全てを手に入れた男
โกโรเจอร์ ชายที่ครั้งหนึ่งครอบครองทุกสิ่งบนหลักในโลกใบนี้
ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は、
คำพูดสุดท้ายก่อนตาย ก่อนทุกคน
人々を海に駆り立てたという。
จะเริ่มออกทะเล
グランドラインの果てにあるというワンピース。その宝を狙い、世界中の海賊が
สมบัติของฉันน่ะเหรอ เอาไปเลย ฉันเอาทุกอย่างทุกอย่างในโลกใบนี้ไปที่นั่นหมดแล้ว
海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。
ทุกคน
世はまさに
ต่างขนานนาม
大海賊時代。
ว่าเป็น ยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่เออกูไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้อ่านตามบทเลย ผมแดงเหรอเนี่ย
もう連れてけなんて言わねえよ。
ฉันไม่ขอไปด้วยแล้วเพราะฉัน
自分でなることにしたんだ、
ตั้งใจจะเป็นโจรสลัดด้วยตัวเอง
海賊には。
お前なんかが海賊になれるか。
อย่างนายเหรอจะเป็นโจรสลัดได้
なる。
ได้สิผมปากเขาใจเลย
俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて
ฉันน่ะ สักวันหนึ่ง จะรวมพวกพ้องที่เก่งกาจ
世界一の財宝を見つけて
กว่าทุกคนที่นี่เราเดินทางก็จะเป็นเจ้าของโจรสลัด
海賊王になってやる。
おお、
โอ้
俺たちを超えるのか。
จะข้ามพวกเราไปได้เหรอ
じゃあ
ถ้างั้น ก็เอานี่ไปสิ
この帽子をお前に預ける。
หมวกฟางที่ฉันรักมาก
俺の大切な帽子だ。
เป็นหมวกที่สำคัญขนาดฉัน
いつかきっと返しに来い。
สักวัน นายต้องเอามาคืนให้ได้ล่ะ
立派な海賊になってな。
หลังจากเป็นโจรสลัดเต็มตัวแล้วนะ
錨を上げろ。
ถอดสมอกลางเรือ
尾を張れ。
เดินทางได้
出発だ。
โอ้
そして少年の冒険は
หลังจากนั้นเด็กหนุ่ม
じゅうねんごのこの場所から始まる。
ได้เริ่มต้นการเดินภัยณที่แห่งหนึ่งในสิบปีให้หลัง
じゅうねんご。
สิบปีต่อมา
いやー、今日は船出日和だな。
แม่ วันนี้อากาศดีจัง เหมาะกับการออกเรือ
まずは仲間集めだ。
ก่อนอื่นต้องรวบรวมพวกพ้อง
じゅうにんは欲しいな。
ได้สักสิบคนกำลังดีเลย
よっしゃー、
เอาละลุยกันเลย
海賊王に
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
俺はなる。
อืม นี่นะครับ จุดเริ่มต้นของลูฟี่ สามารถเล่นโหมดเกมโหมดราชบัติได้แล้ว ผมพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ เพราะผมก็เพิ่งจะมาเล่นเกมแบบภาคนี้สดๆอย่างนี้ครั้งแรก โอ้ ออนไลน์กันแล้ว นี่ โอ้ เริ่ม เราเริ่มที่ภาคอาราบาต้ากันหน่อยนะ โอเค แต่ว่า ไปผ่านไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เฮ้ย โอ้ สิบเจ็ดนาทีเหรอ พักก่อนไหม เออ ทุกคนครับ ถือว่าภาคนี้มาลองทดสอบดูก่อนนะทุกคนนะ งั้นเอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับทุกคนนะ สำหรับ part หนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นของลูฟี่นะครับนะทุกคนนะ โอเค ส่วนนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับทุกคนนะ ไว้เจอกัน part หน้า ไปแล้วครับ bye เจอกัน